สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆคะสัปดาห์นี้นะคะ เรามาเรียนหน่วยท้องฟ้าบอกเวลากันนะคะ เรามารู้กันเลย ท้องฟ้าบอกเวลา เวลากลางวันและก็กลางคืนนั่นเองนะคะ เวลากลางวันนะคะ เด็กๆจะเห็น แสงสว่างสดใสสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์และก็เมฆนะคะ ท้องฟ้าในเวลากลางคืนจะมืด เราจะมองเห็นดวงจันทร์และก็ดวงดาวนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะท่องคำคล้องจองให้เด็กๆฟังนะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นเราตื่นนอนกัน กลางคืนแสงจันทร์ส่องแสงเย็นตา ดวงจันทร์ส่องแสง แงนมองดูฟ้า แสงนวลเย็นตา ช่างน่าสนใจ กลางคืนเข้านอน พักผ่อนเข้าไว้ ไม่เดินเล่นใน ที่มืดอันตรายนะคะ เด็กๆ หลังจากนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆไปดูนิทานเกี่ยวกับ เวลา กลางวันและกลางคืนอ่ะเด็กๆทุกคนพร้อมหรือยังคะที่จะดูนิทาน เราไปดูกันเลยนะคะ